เคยนึกภาพอะไรไม่ออกบ้างไหม
พี่ ไอ้มหาสมุทรกับทะเลนี่มันต่างกันยังไงหรอ
มหาสมุทรเหรอ ก็คงไม่มีฝั่งมั้ง
ไม่รู้จัก
แล้วไอ้เกาะสวรรค์ของนกทะเลนี่มันเป็นไงหรอ
เกาะสวรรค์ของนกทะเล ก็เป็นเกาะที่มีแต่นกตายแล้วดิ
หรอ
เอ้า ก็ถ้าไม่ตายมันจะอยู่บนสวรรค์ได้ยังไงล่ะ
ไม่เข้าใจ
อืมแล้วไอ้ที่เส้นศูนย์สูตรของโลกอ่ะมันมีอะไรอยู่บ้างหรอ
โอ๊ยไร้สาระอะถ้าว่างมากนะก็เอาเกมเล่นไป
ไม่เคยได้ยิน
แล้วพี่ไม่อยากรู้หรอ
Singha Discovers ไฟว์ฮันเดรด แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน